อ่าสวัสดีเจ้า วันนี้เรามีสารถีคนสวย เราจะเดินทางไปวัดที่ซันตาบาบาร่ากันนะคะ เอ่อเขาจะเรียกชื่อเล่นว่าอะไรนะ วัดกาญจนา วัดกาญจนา แต่จริงๆแล้วชื่อคือ วัดพุทธศาสตร์กาญจนารามค่ะ อยู่ที่ซันตาบาบาร่า ก็ไม่เคยไป แล้วก็รู้สึกวันนี้เขาบอกว่าเขาจะทำพิธีสืบชะตาสะเดาะเคราะห์วันปีใหม่ด้วย ไม่เคยเห็นเลยค่ะ เป็นวัฒนธรรมของชาวล้านนา ยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกัน วัดการมีผู้ร่วมร่วมเดินทางชาวอินโดนีเซียไปด้วยคนหนึ่งค่ะ ติดสอยห้อยตามไปไปดูวัฒนธรรมไทยอันสวยงามของเราด้วยนะคะ ตอนนี้เราออก exit มาแล้ว หนึ่งศูนย์สี่ เอ่อวิ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็ เอ่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง North ค่ะ ออก หนึ่งศูนย์สี่ มา เราเลี้ยวเลยนะ เลี้ยวซ้าย อีกสักครู่เราคงจะถึงวัดค่ะ เลยให้ชมบรรยากาศที่วัดนะเจ้าเป็นยังไง เราจะไปดูพิธีสืบชะตาสะเดาะเคราะห์วันปีใหม่ เรามาขอพรปีใหม่จากพระกันค่ะ เป็นการสืบชะตาว่าอะไรนะ สืบชะตาว่าให้มีความสุข ขจัดโรคภัยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นพิธีกรรม
มูลชะตากันกำลังพระอาทิตย์อันเป็นองค์ประกอบบัดนี้เธอ
ทาง ล้านนาทางภาคเหนือ น่านหรือว่าแถบภาคเหนือนะคะเขาจะนิยม ทำกันในช่วงวันปีใหม่ ซึ่งพิธีสืบชะตานั้นที่ทราบเนี่ยก็คือมีสามแบบนะคะ ก็คือสืบชะตา คนนะคะ บ้านแล้วก็บ้านเมือง วันนี้จะเป็นสืบชะตาคนค่ะ ว่าให้เรามีความสุขเนื่องในวันปีใหม่ไทยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปถึงวัดแล้วเราไปเจอบรรยากาศกันต่อนะจ๊ะ
ภูมิดังนี้เตอโอมอังคาราเทวายาอังคารากนายาอังคาราปริวสุตายังวินชีวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอธิตานาคเตนะอิตังปิปุเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขยังวิราคังอมตังสัจเจนะสุวัติหนตุยังพุทธเสโตปริวันนายิสุจิสมาธิมานันตริกัญญามาอุสมาธินาเตนะสัมโมนาวิ สัพพะโลโกเวนัสโตมาเต ตาธรรมสมาหิตสันโตสัพปุริสโรเกเทวธรรมติวุจาริสันติปทาปตานะสันติปทาวจนะ อ่า อ่าตั้งนะโมพร้อมกันสามจบเนอะ อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมโย อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโค โอสังโฆ สาธุ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพเพ The Battle Junior. เดี๋ยวเราก็คงจะมีงานใหญ่ตอนกฐินนะ November sixth นะกฐินนะลอยกระทง ceremony. That's one uh, gonna be different. uh, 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 please uh, monk, uh, please come here, or uh, venerable, please come here to take a group photo. uh, อาจารย์สงวน where are you? เนี่ยอาจารย์สงวนอยู่ไหนมามาถ่ายรูปด้วยกันพระอาจารย์ครับ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศ
Thank you.
ที่วัดกาญจนาหรือวัดพุทธศาสตร์
Ah, <laughs>
กาญจนาราม
that's not yours, Kim.
ค่ะ
<laughs>